ให้เราเริ่มจากนะคะเหยียดขาออกมาด้านข้างก่อนนะคะแล้วก็วอร์มวอร์มด้วยการเหมือนสะบัดสะบัดกำคายกำคายนิ้วเท้าอาจจะหมุนข้อเท้าขยับขยับค่อยๆเหมือนยืดเหยียดเล็กๆน้อยๆนะคะหลังจากนั้นให้นั่งอยู่บนกระดูกรองนั่งทั้งสองข้างแล้วกระดกปลายเท้าเข้าหาตัวเองไว้มือส่งสูงหายใจเข้ายืดตัวขึ้นค่ะหายใจออกนะให้พับตัวจากข้อต่อสะโพกนะคะวางมือลงมาและให้คลายคอบ่าไหล่สบายๆเราพยายามยกอกขึ้นแต่ม้วนเป้ากางเกงลงไปหาพื้นยืดใต้ขาก่อนนะคะอ่าอยู่ตรงนี้สักครู่ค่ะหายใจเข้าให้ลึกออกเขย่า แล้วค่อยคลายกลับมาค่ะ เราทำซ้ำอีกรอบนึงนะหลังจากนั้นนะคะเปลี่ยนใหม่เป็นพอยเท้าเหยียดออก เมื่อพร้อมค่ะหายใจเข้ายืดขึ้น และหายใจออกนะวางมือลงมา กดก้นด้านหลังไว้นะยังคงนั่งอยู่บนกระดูกรองนั่งทั้งสองข้างนะคะคอบ่าไหล่ไม่เกร็งคลายสบายสบาย อีกสาม สองและหนึ่งแล้วคลายกลับมาช้าๆค่ะ เราจะเปลี่ยนข้างนะคะครูเหยียดขาข้างซ้ายออกไปบ้าง อ่า กำคายกำคายนิ้วเท้าขยับขยับนะคลายความตึงก่อนค่อยๆเริ่มทีละน้อย เมื่อพร้อมค่ะให้กระดกเท้าซ้ายเข้าหาตัวเองหายใจเข้ายืดตัวสูงสูงขึ้นหายใจออกค่ะพับตัวจากข้อต่อสะโพกไต่มือมาคลายคอบ่าไหล่กระดกเท้าไว้นั่งบนกระดูกรองนั่งทั้งสองข้าง หายใจเข้าให้ลึกออกขยาว อีกสาม สองและหนึ่งไต่มือกลับไปช้าๆค่ะ หลังจากนั้นเปลี่ยนจากที่กระดกเท้านะคะเป็นพอยเท้าเหยียดออก อีกทำซ้ำยืดขึ้นหายใจเข้าเพื่อเตรียมตัว ในลมหายใจออกค่ะค่อยๆพับตัวมา ยกอกขึ้นคลายคอบ่าไหล่ก้นติดพื้นแต่ม้วนเป้ากางเกงลงมาเท้าพอยออกไปด้านนอกอีกสาม อีกสอง และหนึ่งขาไต่กลับมาช้าๆ แล้วคลายค่ะหลังจากนั้นนะคะครูจะหันด้านข้าง และให้ตั้งเข่าขึ้นมาข้างหนึ่งในลักษณะนี้นะใช้มือทั้งสองข้างนะคะรองไปใต้เท้าไว้อ่าแล้วให้ยืดตัวส่ง ลองลองไปใต้เท้าไว้นะคะ แล้วให้ยืดตัวส่งสูงขึ้นมาค่ะ พยายามเหมือนเรานั่งให้ตัวตรง โดยที่ใช้เท้านะคะ ถีบเข้าไปในมือ วอร์มอยู่ตรงนี้สักครู่ก่อน รู้สึกว่าหัวไหล่ตึงๆ ยืดตัวสูงๆไว้ อีกสาม สอง และหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นค่ะลอยขาขึ้นมา เท่าที่ไหว เสร็จแล้วเราจะขยับเพิ่มขึ้นค่ะ เพื่อยืดขานะ ให้เหยียดขาออกไป ถีบขาเข้าไปในมือ แล้วยืดตัวพยายามนั่งให้หลังตรง แล้วงอกลับเข้ามาค่ะ ค่อยๆยืดเหยียดออกไปช้าๆ แล้วงอกลับมา ทำซ้ำนะคะ ถีบขาเข้าไปในมือ แล้วคลายอีกสักสามรอบค่ะ ยืดออกสาม คลายกลับมา เหยียดออก คลาย ครั้งสุดท้ายค่ะ ถีบขาเข้าไปในมือ เราค้างไว้ แล้วพยายามยืดตัวหลังตรง หายใจต่อเนื่อง อีกสาม อีกสอง และหนึ่งค่ะ โอเค สลับเปลี่ยนข้างก่อนนะ ขยับเปลี่ยนเป็นขาซ้ายบ้างค่ะ ยังคงนั่งอยู่บนกระดูกรองนั่งทั้งสองข้างนะคะ ใช้มือทั้งสองข้างลองไปใต้เท้าซ้ายค่ะ ดึงเข้ามาใกล้ตัวได้นะ แล้วพยายามยืดตัวให้สูงขึ้น แต่ถีบเท้าลงไปที่ฝ่ามือนะคะ ฝ่ามือประสานนิ้วกันไว้ใต้เท้า หลังจากนั้นค่ะ ค่อยๆลอยขาขึ้นมา แล้วค่อยๆยืดเหยียดถีบขาเข้าไปในมือ แล้วผ่อนคลาย แล้วถีบออกไป งอมาเบาๆ ค่อยๆยืดออกไป งอเบา อีกสองครั้งสุดท้ายค่ะ เหยียดออก ลดลง ครั้งสุดท้ายแล้วค่ะแล้วยืดออกถีบขาเข้าไปในมือนะคะ ยืดตัวสูงไว้อยู่ตรงนี้สักครู่ หายใจเข้าลึกออกยาวอีกสามครูก็ตึงเหมือนกันตอนนี้ อีกสอง และหนึ่งค่ะ งอขากลับมา เก็บขากลับมา เราจะทำลักษณะคล้ายๆเดิมนะคะ แต่ตอนนี้ครูจะหันไปหากล้องบ้าง อ่ะ ยังคงตั้งเข่าขึ้นมาในลักษณะนี้อยู่นะคะ แล้วให้ใช้มือลองไปใต้เท้า ยืดตัวตรงขึ้นมา หลังจากนั้นค่ะ ให้เหยียดขาออกมาข้างหน้า ตอนนี้ครูใช้ขาซ้ายนะคะที่เหยียดออกไป ให้วางมือขวาไว้ด้านข้างนะคะ เพื่อประคองตัว หลังจากนั้นค่ะ ให้เปิดขาซ้ายออกไปด้านข้างยังคงนั่งอยู่บนกระดูกรองนั่งทั้งสองข้างนะ แล้วให้เหมือนถีบขาซ้ายเข้าไปในมือยืดตัวส่งสูงขึ้นมา อยู่ตรงนี้สักครู่ อีกสาม สอง และหนึ่งค่ะวาดขานะกลับมาตรงกลางเหมือนเดิมแล้วใช้มือข้างขวานะคะย้ายไปจับไว้ มือซ้ายค่ะให้อ้อมไปด้านหลังเลยแล้วดึงขานะข้างซ้ายปัดไปทางขวาค่ะดึงขาซ้ายปัดไปทางขวานะหลังจากนั้นในลมหายใจออกเปิดอกเปิดไหล่หันศีรษะมองไปด้านหลัง อยู่ตรงนี้สักครู่ สาม สอง และหนึ่งค่ะคลายกลับมา เก็บขากลับมาเปลี่ยนข้างนะคะสลับเปลี่ยนข้างนะเป็นเข่าตั้งเข่าขวาขึ้นมาค่ะใช้สองมือลองไปที่ใต้เท้าขวายืดตัวส่งสูงขึ้นมาหลังจากนั้นประคองเท้านะคะเหยียดออกมาด้านหน้าตรงๆได้แล้วลดมือซ้ายแตะวางพื้นไว้ยังคงใช้มือขวาประคองขาขวาไว้อยู่นะคะมือซ้ายวางไว้ด้านข้างค่ะหลังจากนั้นค่ะเปิดขาออกไปแล้วเช็คดูค่ะว่ายังนั่งอยู่บนก้นทั้งสองข้างอยู่ให้ถีบเท้าเข้าไปค่ะแล้วยืดตัวสูงขึ้น หายใจเข้าลึกออกยาว หรือว่าตึง ให้ยืดออกนะคะหลังจากนั้นค่ะกลับมาตรงกลางเปลี่ยนมือค่ะใช้มือซ้าย จับขาข้างขวาแล้ววาดมือขวาไปด้านหลังให้ใช้มือซ้ายนะคะดึงขาไปเฉียงไปทางซ้าย และหายใจออกค่ะเปิดอกเปิดไหล่หันศีรษะไปด้านหลัง หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆอยู่ตรงนี้สักครู่ อีกสาม สอง และหนึ่งค่ะคลายกลับมาตรงกลางแล้วลดขาเก็บกลับมาค่ะท่าต่อไปเราจะอยู่ในท่าคลานนะคะอาจจะใช้อุปกรณ์เป็นบล็อก แล้วเข้ามาอยู่ในท่าคลานกันนะคะถ้าใครมีบล็อกสามารถใช้อุปกรณ์ได้แต่ถ้าใครไม่มีบล็อกไม่เป็นไรนะคะอาจจะใช้เป็นหนังสือหนาๆมาวางก็ได้อ่ะครูขออนุญาตใช้บล็อกนะคะเราวางมือบนบล็อกนะคะยกเพื่อยกอกขึ้นเล็กน้อยหลังจากนั้นค่ะให้ก้าวขาขวานะคะมาอยู่ที่ข้างบล็อกถ้าหลังจากนั้นให้กระเถิบบล็อกไปข้างหน้าอีกหน่อยแล้วกระเถิบเท้าเพื่อโล้ตัวไปด้านหน้าค่ะยืดสะโพกหน้าสะโพกฝั่งข้างซ้ายนะคะอยู่ตรงนี้สักครู่หลังจากนั้นค่ะให้ย้ายก้นนะคะไปด้านหลังแล้วพยายามเหยียดขาข้างหน้าให้ตรงยกอกขึ้นมาไว้เท้านะยังปิดติดพื้นอยู่นะคะโล้มาด้านหน้า และค่อยๆยืดออกไปด้านหลังยกอกไว้ โลสะโพกมาข้างหน้าค่ะ แล้วเหยียดออกไปด้านหลัง อีกสักสองรอบค่ะ อีกสอง ครั้งสุดท้าย และ หนึ่งค่ะโอเคกลับมาครึ่งทางอาจจะยังคงจับบล็อกไว้อยู่แบบนี้ก่อนก็ได้นะคะถอยขากลับมามือมันออกจะเอื้อมๆไปด้านหน้าก็ไม่เป็นไรย้ายขาข้างซ้ายค่ะมาวางไว้ข้างบล็อก หลังจากนั้นโลสะโพกไปด้านหน้า มาแล้วย้ายกลับมาด้านหลังเหยียดขาตรงเท่าที่ไหว โลมาด้านหน้า แล้วค่อยๆยืดเหยียดออก อีกสักสามรอบค่ะโลมา เหยียดออกอีกสาม มาด้านหน้า ยืดออกอีกสอง ข้างหน้าครั้งสุดท้ายนะคะแล้วยืดออก กลับมาด้านหน้า โอเคถอยขากลับมาด้านหลังค่ะแล้วลดมือวางลง หลังจากนั้นนะคะเราจะมาเปลี่ยนเป็นท่านอนหงายกันบ้างค่ะ เมื่ออยู่ในท่านอนหงายแล้วนะคะให้ยกขาหนึ่งข้างนะคะขึ้นมาแล้วถ้าใครไม่สามารถยืดตรงได้อาจจะหาอุปกรณ์เป็นผ้าขนหนูหรือเชือกนะคะมาคล้องไว้เหมือนช่วยต่ออาจจะยกไม่ได้สูงมากลักษณะนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะก็หาเชือกหรือว่าอุปกรณ์มาช่วยดึงก็ได้ค่ะหลังจากนั้นนะคะให้ดึงขานะคะเข้าหาตัวเองดึงแล้วคลายดึงแล้วคลายค่ะพยายามเหยียดขาให้ตรงไว้ด้วยแล้วดึงแล้วคลาย อยู่ในท่านี้อีกสักประมาณสิบครั้งนะคะ อีกสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่งค่ะโอเคเราคลายกลับไป สลับเปลี่ยนข้างค่ะยกอีกข้างหนึ่งขึ้นมา แล้วดึงแล้วคลายดึงแล้วคลายค่ะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่งค่ะโอเคเราค่อยคลายค่ะกลับไป หลังจากนั้นนะคะเราจะกลับขึ้นมานั่งอีกรอบนึง ท่ายืดขาท่าสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ เรามากางขาออกไปด้านข้างทั้งสองข้างเลยค่ะ เท่าที่ไหวนะ ความกว้างเท่าที่ไหว เช่นเดิมอาจจะขยับขยับเรียงคงนั่งบนกระดูกรองนั่งทั้งสองข้างอยู่นะคะ หลังจากนั้นหายใจเข้ามือส่งสูงขึ้นไปด้านบนค่ะ และหายใจออกให้พับตัวจากข้อต่อสะโพกนะ ไต่มือมา ยกอกไว้ก่อน พยายามเหมือน ม้วนเป้ากางเกงลงไปก่อน แล้วลำดับที่สองคือเป็นหน้าท้อง และลำดับสุดท้ายถึงค่อยๆลดอกลดศีรษะลงไปค่ะ หาจุดที่ตัวเองรู้สึกว่าได้ยืดกำลังดีไม่ฝืนจนเกินไปนะคะ แล้วค่อยๆคลายกลับขึ้นมา ครูก็หวังว่าซีรีส์ในการยืดขานะคะ ก็จะทำให้ผู้ฝึกรู้สึกสบายมากขึ้นนะคะ หรือว่าใครที่มีเป้าหมายที่อยากจะยืดในท่าหนุมานหรือกางขาแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็สามารถใช้คลิปนี้นะคะ เป็นท่าวอร์มได้ค่ะ ครูก็ขอให้ผู้ฝึกทุกท่านนะคะ มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรง แล้วมาเจอกันใหม่ได้ในคลิปต่อๆไป ฝากเป็นกำลังใจให้ครูโดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ